ศิลปะในแนว Impressionist นั้นนะครับก็ถือว่าอยู่คู่กับสังคมโลกเนี่ยมาเป็นเวลานานมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งการสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติที่สวยงามสวนที่สวยงามหรือแม้กระทั่งภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้รายการ Burin Journey ของเราเนี่ยก็ได้พูดคุยนะครับกับศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศไทยในแนว Impressionist นั่นก็คืออาจารย์เอกชัยลวดสูงเนินนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมาพูดคุยในประเด็นที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติความยั่งยืนและงานภาพวาดในแนว Impressionist ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ลวดครับก็วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงงานของอาจารย์ที่เราเห็นอยู่เป็น background ของเราณตอนนี้ที่แสดงอยู่ที่โมคางานนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ร่องรอยความรู้สึกคอนเซปต์ของงานครั้งนี้ก็คือ เป็นการ แสดง เนื้อหาของงาน ที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้สึก ของเราที่มีต่อสภาพแวดล้อม โดยการถ่ายทอดออกมาให้เห็นโดย เทคนิ
ครับ
คที่ทิ้งร่องรอยของฝีแปรงเพื่อเป็นการสื่ออารมณ์
ครับ
สื่อความรู้สึกที่เป็นนามธรรมที่อยู่ข้างในของเรา
ก็กลายเป็นชื่อของ
เพราะฉะนั้น แชร์ก็เป็นชื่อนิทรรศการเพราะว่าจุดเด่น
นิทรรศการด้วย
ของภาพเขียนของผมก็คือฝีแปรงคือในงานศิลปะทุกอย่างในนั่นธงทุกอย่างมันจะต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่เด่นชัด
ครับ
เพราะฉะนั้นใครมาเห็นงานทุกชิ้นที่นี่ถ้าคนเคยเห็นงานแล้วเขาก็จะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องดูลายเซ็นเขาบอกว่านี่คืองานของเอกชัย นะฮะ นอกจากบุคลิกที่อยู่ในงานแล้วก็คือรูปแบบ
ครับ
ของผมมันเป็นงาน Impressionist โดยปรัชญาของมันก็คือการบันทึกความประทับใจโดยฉับพลันทันทีเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับหลักทางพุทธศาสนาก็คือความจริงก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าในโมเมนต์นั้น
ครับ
ถ้าผ่านตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่ความจริงละเพราะฉะนั้นปัจจุบันขณะนี้มันจะ บอกตัวตนของเราที่แท้จริง
งานที่เอามาแสดงในครั้งนี้มีหลายชิ้นนะครับจำนวนประมาณกี่ชิ้นครับ
51 ชิ้นครับ
อ๋อเยอะมากเลย
ครับครับ
ใช้เป็นงานที่ อาจารย์ลวดได้วาดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมฮะ
มันน่าจะเป็นพีเรียดประมาณย้อนหลังไปประมาณสัก5 ปี หรือไม่ก็มีบางชิ้นก็อาจจะเกิน5 ปีนะมันปีที่น้ำท่วมใหญ่
อ๋อ
จะมีอยู่ชุดหนึ่ง แต่เหลือมา2 ชิ้นซึ่งผมเก็บไว้นานมาก
ครับ
และตัวนี้แหละ2 ชิ้นเนี่ยก็คือเป็นชิ้นที่ก่อกำเนิดชิ้นอื่นๆตามมาเป็นแรงบันดาลใจก็ชิ้นอื่นๆตามมาคล้ายๆเป็นต้นแบบ
ครับ
นะครับก็คือชิ้นที่ผมเขียนที่บ้านของโคลดโมเน่
อ๋อ
ที่จิวานีที่ฝรั่งเศส
ครับไปถึงสถานที่จริงเลย
คือผมนี่จะสนใจโคลดโมเน่มากเพราะว่าเขาเป็นปรมาจารย์ด้านนี้เป็นผู้ให้กำเนิด
ครับ
เป็นพ่อของลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ซึ่งเขาก่อตั้งคู่กับเพื่อนรักของเขาก็คือ ก้องโลกเหมือนกันศิลปินก้องโลกของเขาก็คือเรนัวผมถึงบอกแล้วไงว่ามันคือร่องรอยของความประทับใจ แล้วประทับใจงานของโมเน่ประทับใจฝีแปรงของโมเน่ใช่ไหมฮะพวกนี้มันจะซึมลึกอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้สึกตัว นะฮะซึ่งมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้รับจากเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะฝังอยู่ในนี่เรานี่พอกระบวนการถ่ายทอดของเราออกมาเนี่ย พอทำนานเข้านานเข้ามันก็จะผสมผสานกับบุคลิกส่วนตัว
ครับ
มันก็จะออกมาในโซนนี้
อาจารย์ลวดมองเห็นการพัฒนาของงานศิลปะวาดภาพโดยเฉพาะในแนว Impressionist ของประเทศไทยยังไงบ้าง
โอ้ไปไกลมากไปไกลมาก
ครับ
แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะครองตลาด
อืม
นะฮะสร้างรายได้ให้กับศิลปิน
ครับ
เยอะแล้วก็มีขึ้นมาหลากหลายมากแล้วคนคืองาน Impressionist มันเป็นงานที่อยู่กลางๆแล้วเป็นงานที่ได้โดนพิสูจโดยทั้งประวัติศาสตร์
ฮะ
สังคมหรือว่าโดนพิสูจมาทาง ธุรกิจ
อืม
ว่าใครมีงานชนิดนี้ราคาไม่ตก
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นงาน master นะ
อืม
แล้วก็ความนิยมของคนต่องานประเภทนี้100 กว่าปีมาเนี่ย ไม่เคยตกเลย
ครับ
ก็ยังเป็นงานศิลปะ ระดับแนวหน้าอยู่อย่างงานโมเน่อย่างเงี้ย
อืม อืม
งานแวนโก๊ะอย่างเงี้ยแพงที่สุดในโลกละ
ครับอืม
ใช่ไหมฮะงานโมเน่แต่ละชิ้นเนี่ยก็นั่นมาก็คืองาน Impressionist
ครับจากที่ผมมองว่างานในแนว Impressionist ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของธรรมชาติ
ครับ
มันก็จะเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนด้วย
ครับ
ในมุมมองที่อาจารย์มองยังไงครับว่าศิลปะในแนว Impressionist กับความยั่งยืนเนี่ยมันมาเชื่อมโยงกันได้ยังไง
คือ ในงาน Impressionist โดยหัวใจของมันเนี่ย
ครับ
ก็คือเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ
อืม
เขาจะเป็นการบันทึกธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมฮะ มีเรนัวที่ ชัดเจนหน่อยก็คือเขียนชีวิตประจำวันของคน
อืม
ไม่ใช่คนชั้นสูงสมัยก่อน
ครับ
ก็คือเขียนคนทั่วไป
อืม
งาน landscape มันก็เกี่ยวข้องกับวิวทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติเขาก็เลือกบันทึกสิ่งที่มันสวยงาม
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะจรรโลงจิตใจของคน
อืม
อินเทอร์ก็คือเพื่อต่อต้าน
อืม
มลภาวะซึ่งเกิดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 19 ซึ่งนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่แบบกลุ่ม
ครับ
Impressionist เนี่ยเบื่อ ปารีสเบื่อเมืองใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยปล่องควัน
อ่า ครับ
พวกอุตสาหกรรมอะไรต่างๆพวกรถลาก็เริ่มมีมาแล้วอันนั้นมาแล้วซึ่งจริงๆก่อนหน้าโมนี่ก็มีกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มบาบิชง
อืม ครับ
บาบิชงนี่ถึงขนาดไปตั้งกลุ่มตั้งหมู่บ้าน
อืม
ในป่าตั้งหมู่บ้านในชนบท
ครับ
แต่นี่ไปทำไร่ไถนาไม่ใช่ไปตั้งหมู่บ้านแล้วตั้งสตูดิโอเขียนรูป ใช่ไหมฮะเขียนรูปชีวิตคนในชนบท
อืม ฮะ
ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ มันถึงเกี่ยวโยงกับธรรมชาติเขาก็เขียนเอาเรื่องที่เป็นความงาม
อืมครับ
พวก Impressionist เขาก็เขียนภาวะที่เป็นจริงของสังคมของปารีสเขียนควันรถไฟที่มันแบบพุ่งเขียนโรงงานอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยหมอกควัน
อืม ความเสื่อมโทรมของสังคม
แล้วก็มาเปรียบเทียบกับรูปที่เขาเขียน landscape
ฮะ
เขียนทะเลเขียน สวนดอกไม้
อืม
นะฮะเขียนสวนเขียน park ที่มันแบบร่มรื่นสวยงาม
อืม อืม
เพื่อให้คนได้เห็น
ครับ
ถึงความสวยงามของธรรมชาติเพื่อที่จะเกิดความหวงแหนเกิดการอยาก ให้สภาพแวดล้อมมันดีแบบนั้น
อืมแล้วอย่างในมุมมองของอาจารย์ลวดเองล่ะครับ ภาพแต่ละภาพเนี่ยมันสะท้อนกับความยั่งยืนโดยเฉพาะยิ่งในเมืองไทยได้ยังไงครับ
โดยเฉพาะงานผมเนี่ยมันจะเป็นไปในทางนั้นนะฮะ เพราะว่า โดยชีวิตส่วนตัวส่วนหนึ่งผมก็เป็นนักอนุรักษ์
ครับ
ถ้าว่าไปแล้วผมเนี่ยเคยได้รับรางวัลศิลปินนักอนุรักษ์โลก
อืม
จาก Earth Day
ครับ
นะฮะจากองค์กร Earth Day เมื่อผมรู้สึกว่าจะประมาณปี 2000 นะผมก็บินไปรับรางวัลที่โน่น
โอ้ ครับ
จากมือของผู้ก่อตั้งเลย
อืม
ที่ซันตาบาบาร่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานของผมทุกชิ้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณของความสวยงาม
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติของความสดชื่นถึงแม้ว่าพวกฝีแปรง
อืม ครับ
จะระบายความที่อยู่ในใจที่เป็นนามธรรมความปวดร้าวก็ได้ความสนุกสนานก็ได้อะไรก็ได้
อารมณ์ณตอนนั้นที่วาดอยู่
อารมณ์นั้นที่นั้นแต่ว่าเนื้อหาของมัน
เออ ครับ
นะฮะเนื้อหาของมันที่จะสื่อสารออกมาเนี่ย
เออ
พลังของมันที่จะสื่อสารออกมาเนี่ยเป็นเรื่องของความงดงามเป็นเรื่องของความยั่งยืนของธรรมชาติ
อืม
เป็นเรื่องของการที่คนดูคนเสพเนี่ย จะคล้อยตาม
ครับ
ในพลังของความนุ่มนวล
อืม
จากธรรมชาติ
อืม
จากวิวทิวทัศน์
ครับ
ที่เราเห็น
อืม
นะเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้อยู่ในภาวะให้อยู่ใน องค์ประกอบของชีวิตที่มันสร้างสรรค์
ครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยพอเราเห็นรูปของอาจารย์แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากไปอยู่จุดๆนั้นยังเลยเชื่อว่าอันนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาชมรูปด้วยว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็อยากไปอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอยากดูแลสิ่งแวดล้อมอยากดูแลธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
นั่นเห็นไหม concept ของผมหรือว่าจุดประสงค์ของผมบรรลุแล้ว
ครับอืม อืม
คือสิ่งที่ผมต้องการก็คือผมต้องการให้ทุกคนเห็นภาพผมเนี่ยสามารถเดินเข้าไปทุกจุดได้
ครับ
อย่างภาพขนาดใหญ่อย่างเงี้ย
ฮะ
เหมือนกับเราสามารถเดินเข้าไปในนั้นแล้วเดินอ้อมต้นไม้ต้นนี้ได้
ใช่ครับอืม
นะ ผมสร้างบรรยากาศแล้วผมสร้างเทคนิคแล้วผมเขียนออกมาได้ให้ได้อย่างนั้นมันไม่ตัน
ครับ
แล้วก็เดินไปแบบจนสุดแล้วก็ไปข้ามเนินนี่ลงไปนิดหนึ่งก็จะเจอชายทะเล
อืม ครับใช่
จากชายทะเลคุณสามารถล่องเรือได้ไปถึงท้องฟ้าสุด
อื
โน่น
ม
นั่นคือความรู้สึกของคนที่เห็นภาพผมผมอยากให้เป็นอย่างนี้
ครับอืม
เมื่อคุณพูดอย่างนี้ผมก็บรรลุแล้วถ้าว่าอย่างนั้นใช่ไหมอย่างรูปแม่น้ำโขงเนี่ย
โอ้ ครับ อา ครับ
มันรีบไกลเข้าไปอย่างเงี้ย
อา
แต่ละหินแต่ละโขดหินที่ระดอนบางทีมันเป็นฝีแปรงแค่ 2-3 ฝีแปรง
ครับ
มันก็ก่อรูปเป็นหินเป็นอะไรแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าเราสามารถพายเรือเข้าไปล้อมนี่ได้
อืม
ใช่ไหมมันสามารถเดินตามทางที่มีแสงแดดมีสามารถเราเดินลอดไปโน่น
อา
นู่นไปไกลถึงภูเขาลูกโน้นได้
ใช่
เพราะฉะนั้น มันก็เกิดจาก ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตจริงของเรา
อืม
ใช่ไหมฮะผมเป็นคนชอบเดินทางเพราะฉะนั้นผมเห็นมิติของความลึก
ครับ อืม
ของความลึกด้วยสายตาและความลึกของความรู้สึก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมสร้างงานในงานผมทุกชิ้นเนี่ยมันจะไม่ตัน
อืม
ถึงแม้จะบล็อกออกมาโคลสออกมาแต่คุณก็สามารถอย่างน้อยๆก็คือสามารถเดินวนได้
ถึงแม้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมของเฟรมก็ตามแต่
ใช่ฮะเดินวนได้ อันนี้
ในเนื้อหา
เป็น เป็น concept ที่ผมวางไว้แต่แรกเลย
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ย บางทีเราก็ไม่อยากพูดไม่ได้
ครับ
ให้ผู้ชมเนี่ยเขานั่นเอง
ครับ
เขารู้สึกเองครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาสัมผัส ในแนวภาพวาดในแนว Impressionist เนี่ยก็สามารถที่จะมาดูได้ตอนนี้ที่โมคาด้วย
ครับ ก็งานก็จะมีไปถึงวันที่ 28 นะครับก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
ครับ
อยากให้มาสัมผัสกับงานเพื่อ ดูงานผมเสร็จแล้วก็อาจจะขึ้นไปข้างบนก็ได้มีงานดีๆระดับโลก
ครับ
ประเทศเรามีของดีในด้านศิลปะไม่แพ้ที่ไหนของโลกเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
ครับ
นะโดยเฉพาะที่โมค่านี้ก็ขอเชิญนะครับ